เฮ้ยเสาเสาเสา
สวัสดีครับผมพบกับรายการนักแข่งเกมเมอร์วันจะมาเล่นเกม Roblox
เฮ้ยเสาหล่นใส่หัว โอ้ย
<laughs> กับคุณแป้ง
อุ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ
นะครับผม
เราชื่อวอร์มแป้งนะเว้ย วามแป้งอะไร
แป้งอยู่คนละเซิร์ฟกันอะ
เอาเหรอไม่เดี๋ยวรอมันมีของ
เนี่ย
มันจะฆ่ากูไหม
คนละเซิร์ฟกันอะเดี๋ยวเราออกก่อนแล้วกันนะ
หนีแล้วหนีแล้ว
ออกก่อนเดี๋ยวเราไอ้แป้งเดี๋ยวลองออกก่อนนะ เอออยู่งั้นอะแม่งไม่ตาย
ทำไมวะ
เพราะเอานี้แม่งไม่มีทางหล่น เราเล่นมาก่อน รอคุณแป้ง
ผมกลัวครับผมกลัวไม่เจอโอ้โหวิ่งต่อหน้าต่อตา
แป้งเล่นเกมนี้นะ speedrun นะ speedrun นะ เอาปะ
ก็ล่ะ
speedrun มันนะเว้ย
งั้นเล่นเซิร์ฟอื่นก่อนดีกว่า
speedrun มัน
ว้ายมีผู้รอดชีวิตเป็นไง มาเราไปเล่นอื่น
speedrun
ไป
เดี๋ยวเราหาก่อนนะ
ไม่เอาด่านเล่น Slender Man ดิ
ด่านวิ่งอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
อ้าวเฮ้ยหาย นี่เกี่ยวกับต้องหาตรงนี้
แป๊บนึงครับ
หาแป้งช่วยหาหน่อย
แป๊บนึงครับขอตัดคลิปแป๊บนึง
เออขอตัดคลิปก่อนแล้วกันลืมโอเคผมตอนนี้เราก็ได้ทำการมาอยู่ในด่าน
มาเล่นต่อมาเล่นต่อ
เอ๊ะอยู่คนละเซิร์ฟกันนะอยากให้ดูเซิร์ฟเดียวกันนะอยากเล่นด้วยกันนะคุณแป้ง NPK Channel เฮ้ย
อยู่ด้วยกันไหม
เซิร์ฟเดียวกันปะ
เอ้ยทำไมกูเป็นมันยกชุดเขียน
เนี่ยแป้ง ตัวเรา
นะ
เนี่ย
เฮ้ยมันไม่เจอกันนะ
เนี่ยแป้งตัวเรา โอเค เจ๊ผมแล้วก็จะลองไปเล่นกัน ลองไปเล่นกันดูเลยนะครับผม
ไปเล่นเถอะที่นี่มันที่ไหนอ่ะ
เข้ามาทางนี้เหรอ
ครับครับครับ
มั้ง
อันนี้คือที่ไหนอ่ะแก
ทางไหนต่อ ทางนี้
ที่นี่ที่ไหนอ่ะแก
ทางนี้ดีกว่า
เอ้ยใครอยู่ข้างนอกวะน่ะ
ช่วยด้วย
ไม่ไหนแน่นอนนะ
อุ้ย
ไปแล้วเราไปผจญภัยดีกว่า คุณหมอครับผมมาตามไปครับ
ไม่ไอ้ยาสีฟันเอ้ยอ๋อเข้าใจแล้วเล่นยังไง
เชิญข้างในครับได้ครับ
อ๋อด่านนี้เล่นยังไง จุด 2
เมื่อกี้มันดูแปลกๆนะไม่นะ โอ๊ยใครวะเนี่ย
ยึบโดดข้าม
ใครยุบหัวผม
เอ้ยไม่เอ้ยเกือบกระโดดข้าม กระโดดข้ามฮึบเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหตาฉาเฉยเลย เออ
เครื่องแม่ง
จะชนะแล้วอ่ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ กระโดดอีกรอบนึงฮึบ
คนมันเยอะอะแก
เอ้ยมันทำไม
คนมันเยอะอะ
เอาใหม่เอาใหม่
เราไม่ใช่คนเยอะอะแกละเขิน
คนละ โอเคใหม่
มีงี้ด้วยเหรอ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อึ๊บ โอ้
อุ้ยด่านนี้โอ้ my god
ยไอ้ฟันเน่าเว้ย ฟันน้ำปีเลยอะ
เออทำไร
พ่อไปไหน
ทำไร
ไปไหนอะ
ทำไร ว้าวว้าวมาแล้วมา
ฮะ
เรามาถึงจุดนี้ได้ไงอะ
เอาเฮ้ย แล้วพ่อจะไปไหน ไม่
แกเองใช่ไหมเอ้ยอะไรอะ เราจะรีบหนีไปนะเราจะไม่เอ้ยออกได้ปะ
แหลกๆครับรู้สึก
ออกได้เออไป save อุ้ยเอาเรา save แล้วนี่หว่า แล้วก็มันไม่มีอะไรนี่หว่าอ่ะ save อันนี้ ให้เราหนีลงข้างล่างเหรอแล้วคิดอะไรอยู่อ่ะ คิดอะไรอยู่ ว่าแล้วตกเอ้ยไม่
ยากว่ะมองไม่เห็นตัว
ยุเอ้ย ทำไมยังไม่ขนาดนั้น
มันมองไม่เห็นตัว
เออเสียง นายอยากเล่นน้ำขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วว่าเราเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เล่นด่านนั้นจบสิ้นแล้วเผลอลืมอัดเฉย fuck วันนี้จะมาเล่นด่าน speedrun แทนแล้วกัน speedrun ก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ
ยังเล่นด่านนี้ อยู่นะครับ เราจะมาแปรงฟันกัน
ใครไม่แปรงฟันเราเจอแบบนี้นะครับผมด่านที่คุณ NPK Channel เล่นอยู่
ก็ผมชื่ออะไรรู้ไหม
แป้ง
ไอ้ดิ่ง
ไม่ใช่แล้ว
เอ้ยมันนอนนิดเดียวไม่ได้เหรอ
โดน 0.001 เซนก็ไม่ได้ เข้มงวดไปไหม ขณะนี้รู้สึกว่า
หัวร้อนแล้วด้วย เราบอกแล้วหัวร้อนที
งั้นเดี๋ยวแป๊บนะครับขอให้มัน respawn หรือเปล่า
โอ้โหนี่มันคือด่านอะไร เราต้องไม่ทิ้งกับที่โอเคไปเลยไปเลย เย้ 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 เฮ้ยเจอ
โอเค เฮ้ยเห็นตัวแล้วโอ้ดูท่าวิ่งแป้งดูท่าวิ่ง
มัน
สัตว์เอ้ย
อะไรวะ
ฆ่าตัวตายหน่อยดิ เบื่อ